ศัตรูทั่วไปพอเห็นหน้าแต่ศัตรูในรูปแบบการกระซิบเนี่ยอันตรายยิ่งกว่า เราลองมานึกถึงเหตุการณ์ง่ายๆ เช่น เวลาที่มีคนขับรถปาดหน้า ก็จะมีเสียงหนึ่งบอกว่าด่ามันไปเลย หยาบคายไปเลย เขาก็ไม่ได้ยินหรอกถูกไหมฮะ หรือเวลาที่เราถูกวิจารณ์ เสียงหนึ่งก็อาจจะกระซิบมาว่าสวนกลับไปเลย อย่าให้เสียหน้า หรือเวลาที่เรามีเรื่องส่วนตัวของคนอื่นมาถึงหูเนี่ย เสียงหนึ่งก็เฮ้ยพูดต่อเลย นินทาเลยไม่เป็นไรหรอก เอาหน้า แค่บอกเล่าสู่กันฟัง แม้มันจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากปล่อยให้เสียงนั้นเนี่ยมันเอาชนะใจเราได้บ่อยๆผลลัพธ์ก็คือจะทำให้คำพูดไปทำร้ายคนอื่น และเกิดบาปขึ้นจากจุดเล็กๆ ไปสู่จุดที่ใหญ่กว่าโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว มันมองให้บาปใหญ่เป็นเรื่องเล็กอ่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะเรื่องของการนินทา การให้ร้าย อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสอยู่ในอัลกุรอาน อยู่ในสุเราะห์ฟาติรอายะที่ 6 ครับว่าแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของพวกเจ้า ดังนั้นจงถือว่ามันเป็นศัตรูเถิด มันเรียกร้องให้พวกเจ้าสู่การลงโทษแห่งไฟนรกเท่านั้น มันไม่เคยชวนเราไปทำดีคุณผู้ชม ศัตรูทั่วไปพอเห็นหน้า แต่ศัตรูในรูปแบบการกระซิบเนี่ยอันตรายยิ่งกว่า เพราะมันแฝงตัวอยู่ในใจของเราเอง ทำให้หลายครั้งเราคิดว่ามันเป็นความคิดของเรา ทั้งที่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นแผนร้ายจากชัยฏอน